สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆก็เป็นแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 5 เดือน 7 2566 นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับผม เมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายของเรา ก็ถือว่ามานะครับรอบแรกนี่มาอย่างพระเอกเลยนะครับในรอบไปเฉพาะกิจเนาะมาอย่างพระเอกเลยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 5 กับ 2 ไปรูด2ผลที่ออกนะครับ620 กับ 53 นะครับรอบแรกใครวิ่งรูดที่2นะครับเข้าไปที่20 ตรงๆนะครับ แล้วก็ใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 53 ตรงๆนะครับมาทั้ง 2 ตัวเด่นเลย รอบแรกนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ344 กับ 94 รอบนี้ไม่มีนะครับรอบนี้หลุดไป ส่วนปกตินะครับ883 กับ 13 นะครับของเราตัวเจาะไม่มีนะครับแต่ว่าตารางเข้าไปที่ 83 นะครับ ส่วน VIP นะครับ291 กับ 59 นะครับ291 กับ 59 ของเรานะครับพี่ๆใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 5995 นะครับออก59เนาะเข้าไปที่59ตรงๆนะครับเข้าไปที่59ตรงๆนะครับ เน้นๆเนาะเน้นๆตรงๆนะครับผม แล้วก็ส่วน91 91ตารางไม่มีนะครับก็สรุปแล้ว ในตัวเจาะนะครับพี่ตัวเจาะนี่ถ้ารวมแล้วมา3คู่นะครับเลขตารางมา1คู่นะครับสลับ ในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม เลขตารางของเรานะครับพี่ๆวันนี้ผมได้ที่เลข2เลข9เลข8เลข6เลข1นะครับแล้วก็เลข4นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวเจาะของเราในโค้งสุดท้ายก็จะเป็นที่ นะครับ สายวิ่ง นะครับ ผมให้ไปที่4สายรูดผมให้ไปที่เลข9นะครับ41 42 46 48 91 92 96 98นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ อันนี้เด่นวิ่ง4เนาะวิ่ง4วิ่ง9นะครับ ก็ในรอบนี้ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับผม ก็จะมีในที่ 98 41 42 แล้วก็ 96 นะครับ เราจะประมาณนี้ 3 ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่เลข1นะครับพี่ ให้ไปที่เลข1นะครับ1 4 1 1 9 8นะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้ดวงเฮงดวงปังดวงปังทุกท่านนะครับผมเนาะผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ